สวัสดีชาว biker ทุกคนนะครับ แล้วก็สวัสดีไปยัง FC MotoGP นะครับ เจอกันกับผมในสุดสัปดาห์นี้นะฮะทุกคนในช่วงเย็นๆนะฮะหลายๆคนก็คงจะมีโอกาสได้ไปร่วมกิจกรรมนะฮะที่ One Bangkok ใช่ไหมฮะแถวๆถนนวิทยุนะครับแถวๆลุมพินีก็จะเป็นกิจกรรมเปิดตัวนะฮะเปิดฤดูกาลอย่างเป็นทางการนั่นแหละนะมีกิจกรรมตั้งแต่เอาจริงๆตั้งแต่ช่วงประมาณสัก 10 โมงด้วยซ้ำนะฮะก็จะมีขบวนแห่มีอะไรต่างๆ ขบวนแห่ในที่นี้ <laughs> ไม่ใช่เป็นแห่แบบว่าเหมือนที่บ้านเรานะไม่ใช่รถแห่แบบนั้นนะครับก็คือเป็นขบวนที่นักแข่งนะครับเขาก็จะลงไปเอามอเตอร์ไซค์นะฮะรถ production ของแต่ละค่ายลงไปนะครับแล้วก็จะมีกิจกรรมทักทายทุกคนนะครับมีการไปร่วมถ่ายรูปร่วมอะไรต่างๆนะครับแถววัดเบญจมบพิตรนะครับตามที่ได้เห็นในภาพในการถ่ายทอดนะฮะแล้วก็ในช่วงสักเย็นๆก็จะมีเวทีนะฮะที่ One Bangkok นั่นแหละนะครับก็เรียกว่านักแข่งก็จะแนะนำตัวกันไปแบบว่าแต่ละทีมแต่ละทีมขึ้นไปขึ้นไปเลยนะครับก็ถือว่าเป็นงานที่แฟนๆเนี่ยเข้าไปรับชมนะครับเพราะว่ามีกิจกรรมที่นอกเหนือจากส่วนของทาง MotoGP ด้วยนะครับเข้าใจว่าอย่างนั้นนะฮะอาจจะมีศิลปินมีนักร้องมีอะไรไปร่วมแสดงด้วยนะครับเสร็จจากตรงนั้นไปเนี่ยก็เลยเรียกว่าโอ้โหแฟนๆก็กรี๊ดกราดกันใหญ่เลยนะเพราะว่าได้meet and greet นะครับใกล้ๆระยะเผาขนเลยกับนักแข่งชื่อดังนะครับทุกๆคนละฮะที่สามารถที่จะมาได้นะฮะแล้วก็ กิจกรรมในวันนี้ก็ลุล่วงผ่านไปได้ด้วยดีนะครับนักแข่งก็เรียกว่า happy ending กันทุกคนนะฮะกับการต้อนรับของแฟนๆนะแล้วจากนี้ไปนะครับก็จะมีกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในบ้านเราเนี่ยอยู่นะครับก็คือก่อนจะไปถึงการแข่งขันเนี่ยวันที่ 12 13 เอาง่ายๆว่าพรุ่งนี้นักแข่งก็จะ standby รอที่บุรีรัมย์แล้วนะครับเสร็จสิ้นจากกิจกรรมคืนนี้กันไปเนี่ยเนาะ วันที่ 12 13 มะรืนนี้ <coughs> ก็จะเป็น Pre-season Test รอบสุดท้ายฮะเป็น 2 วันที่จะต้องเอาสิ่งละอันพันละน้อยทุกสิ่งอย่างนะครับที่ทดสอบที่ test ที่ทดลองกันมาตลอดฤดูหนาวจนถึงที่เซปังมาเลกิเซปัง Circuit ในมาเลเซียที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะมาเพื่อที่จะสรุปนะครับว่าจะเอาสเปครถแบบไหนยังไงกันนะฮะแล้วก็จิ้มลงไป โดยเฉพาะใน 3 ค่ายผู้ผลิตจากยุโรปนะครับทั้งดูคาติทั้ง KTM ทั้ง Aprilia เนี่ย ไม่สามารถที่จะดำเนินการใดๆกับเครื่องยนต์ได้นะครับหลังจากเลือกไปแล้วก็คือเลือกไปยาวเลยอย่างนี้นะฮะอาจจะไม่เหมือนกับทางฝั่ง Yamaha กับทางฝั่ง Honda นะครับที่ยังคงได้รับความช่วยเหลือในกฎสัมปทานพิเศษตรงนั้นกันอยู่ หลังจากนั้นนะฮะพอ Pre-season Test เสร็จสิ้นไปนะฮะวันที่ 13 เสร็จสิ้นไปก็จะรออีกประมาณ 2 สัปดาห์ฮะก็จะกลับมาลงสนามที่สนามช้างบุรีรัมย์ในบ้านเราวันที่ 28 ครับ วันที่ 28 ก็วันศุกร์ก็จะเป็นรอบการ qualify รอบการฝึกซ้อมนะครับ FP นะฮะ FP1 แล้วก็รอบ PR หลังจากนั้นวันเสาร์ก็จะเป็นการ qualify วันอาทิตย์นะครับก็จะเป็นการแข่งขันตามนั้นกันไปนะทุกคนนะฮะก็แจ้งกำหนดการกันเอาไว้บอกกันเอาไว้ล่วงหน้านะครับเพราะว่าวันนี้ก็วันที่ 9 แล้วใช่ไหมกิจกรรมมันก็จะมีเรียกว่าความเข้มข้นความน่าสนใจเนี่ยมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะทุกคนผมอารัมพบทมาซะยาวเกริ่นมาซะยาวนะครับกำหนดการต่างๆไม่อยากจะให้ทุกคนหลงลืมแล้วก็พลาดช่วงวันเวลานะฮะ ทีนี้นะครับจั่วหัวกันมาเนี่ยนะครับผมจะพูดถึง นักแข่งที่บาดเจ็บ จะมาอัปเดตให้ฟังนะครับว่า ทุกๆคนนะฮะทั้ง3คนในตอนนี้เนี่ยก็ไม่สามารถที่จะมาร่วมกิจกรรมในวันนี้ได้มีแต่เพียงรถของพวกเขานะครับที่จอดเอาไว้นะฮะแต่เจ้าตัวเองก็นู่นนะครับยังคงพักฟื้นอยู่ทางยุโรปนะ Jorge Martin แล้วก็ Raul Fernandez แล้วก็Fabio Di Giannantonio นะครับทั้ง3คนเจ็บมาจากสนามแรก วันแรกนะครับวันแรกที่เซปังเซอร์กิตเลย อย่างมาตินเนี่ยก็วิ่งไปแค่13รอบเองนะฮะแล้วก็ประสบอุบัติเหตุ ตามจริงก่อนนั้นก็ประสบอุบัติเหตุไปนะฮะแล้วก็มาพลาดล้มครั้งที่2ก็เจ็บหนักเลยนะฮะ Raul Fernandez ก็ลงไป24รอบก็เจ็บหนักเช่นกันนะฮะแล้วก็ Fabio Di Giannantonio เนี่ยอันนี้ลงครบในวันแรกนะครับแต่มาอุบัติเหตุในช่วงท้ายๆของวันนะฮะก็เลยทำให้จะต้องผ่าตัดทั้งหมดเลยนะครับผมจะอัปเดตไปทีละคนแล้วกันนะฮะว่าเป็นไปในยังไงกันบ้าง เอาเริ่มต้นที่ Jorge Martin ก่อนดีกว่าก็คือประเด็นของเขาก็จะแอบมีดราม่าอยู่นิดนึงตรงที่ว่าก็มีการ ออกมาให้ข้อมูลนะครับยันกัน2ฝั่งระหว่างทางแมสซิโมริโวล่าซึ่งเป็น CEO ใหญ่ของทาง Aprilia ต้นสังกัดของมาตินเนี่ยกับทางพิโรทารามัสโซนะครับซึ่งเป็นผู้อำนวยการนะครับฝ่ายการกีฬาของมิชลินผู้สนับสนุนยางที่ใช้ในการแข่งขันนะครับก็อาจจะมี <coughs> ความคิดเห็นที่มันสอดคล้องกันอยู่ในช่วงแรกแต่มันมีก๊อก2ฮะ คือก๊อก2เนี่ยมิชลินพยายามจะบอกว่ามาตินเนี่ยหลังจากที่ล้มไปในช่วงแรกนะครับแล้วก็กลับเข้า pit แล้วก็เอารถเข้าไปจอดใน pit เนี่ยประเด็นมันอยู่ที่ตรงนี้ครับว่าอุณหภูมิเนี่ยมันลดลงไปเยอะนะฮะถึง15องศาเลยอุณหภูมิยางเนี่ยนะ เลยเป็นเหตุนะครับทำให้การยึดเกาะหรือว่าประสิทธิภาพของยางทำงานได้ไม่เต็มที่และก็นำมาซึ่งการพลาดล้มในโค้งที่2 high side นะฮะ คือก่อนหน้านั้นทางแมสซิโมริโวล่าเองก็ไม่ติดใจนะครับก็บอกว่า ได้มีการตรวจอุณหภูมิยางนะครับตอนนั้นอยู่เหมือนกันก็ปกติดีนะฮะ แล้วเขาก็ยืนยันว่า ก็น่าแปลกใจมันก็ไม่ใช่ความผิดพลาดของรถนะฮะรถมันก็โอเคทุกอย่าง แล้วก็นักแข่งเองก็ มันไม่ควรจะผิดพลาดแบบนั้นอะไรอย่างนี้เขาก็พยายามจะบอกว่าเอ้า ถ้า รถไม่ใช่ถ้าคนไม่ใช่นั่นก็หมายความว่าทุกคนก็เหมือนจะชี้เป้าไปถึงเอ้าเป็นยางหรือเปล่าหล่ะยางหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ไง ก็ร้อนตัวถึงทาง พิโรทารามาโซนะครับออกมาบอกว่าคือ มีการตรวจเช็คข้อมูลย้อนหลังอีกครั้ง คือตอนแรกก็เช็คนะครับคือไม่สบายใจเลยก็เช็คว่าโอเคละ ยางหลอดนี้ผลิตในช่วงปลายปีนะครับไม่เคยใช้ก่อนนะเป็นยางใหม่ๆเลยไม่เคยโดนความร้อนอะไรเลยเนี่ย นะครับแต่พอเจอ Aprilia เขามาแนวนี้นะครับทางมิชลินก็อยู่เฉยไม่ได้ก็เลยบอกว่าก็เลยเอาข้อมูลนะครับเซ็นเซอร์ของยางที่ถูกฝังไว้อยู่ข้างในเนี่ยเอาออกมาตรวจสอบมาเช็คก็ปรากฏว่า ตามคำพูดของทางมิชลินนะฮะ <coughs> ของทางผอ.ฝ่ายกีฬาของมิชลินเนี่ย ก็บอกว่าที่วัดที่ผิวหน้าของยางเนี่ย ตามจริงตรงนี้มันไม่ใช่จุดนะครับที่จะมาบอกว่า โอเคแหละมันจะมีความจริงมันจะมีความเขาเรียกว่าสำคัญกับประสิทธิภาพที่ว่านี้มันต้องวัดไปถึงข้างในเขาให้เหตุผลมาอย่างนี้ฮะ ชั้นยางที่อยู่ข้างในซึ่งตรงนี้เครื่องมือที่ทางค่ายทางทีมเนี่ยไม่สามารถจะวัดได้ หมายถึงว่าวัดที่หน้างานเขาจะวัดได้แค่อุณหภูมิที่มันเป็นตรงจุดสัมผัสพื้น track เท่านั้นเองผิวด้านนอกอะนะครับแต่มิชลินบอกว่าข้างในเนี่ยดูจากเซ็นเซอร์เนี่ยจะเห็นนะว่าตอนเอารถไปจอดที่ pit เนี่ย เพราะว่าตอนแรกล้มใช่ไหมครับล้มแล้วก็ต้องขับเข้าไป pit แล้วก็อาจจะมีการไปปรับแต่งไปปรับอะไร setting ใหม่แล้วก็ออกมาเนี่ยช่วงนี้นะครับอุณหภูมิยางจะลดฮวบลงถึง15องศาว่าอย่างนั้นคือเขาบอกนะว่า คือต่อให้ลดแค่5องศาเนี่ย ก็เรียกว่ามันก็มีค่าที่มันแปรผันเนี่ยพอสมควรแล้วนะครับนี่เนี่ยล่อไปตั้ง15องศาอะไรอย่างนี้ไงทีนี้พอทางบอสของ Aprilia ได้ยินมาตรงนี้เขาก็เลยบอกว่า <coughs> ก็คือเหมือนไม่ค่อยพอใจอ่ะ นะครับเหมือนไม่ค่อยพอใจในถ้อยแถลงตรงนี้ก็เลยบอกนะว่าควรที่จะ ประชุมหารือกันได้แล้วกับทุกค่ายผู้ผลิตนะครับเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ แล้วมันเป็นเรื่องที่นักแข่งเห็นไหมแล้วมันก็บาดเจ็บกันหลายคนนะครับความปลอดภัยของนักแข่งเนี่ยมันต้องมาอันดับแรกนะ มิชลินจะต้องนัดนะครับประชุมหารือกันกับทุกค่ายผู้ผลิตถึงแนวทางการแก้ไขถึงทางออกถึงชี้แจงให้มันกระจ่างในภาพรวมอะไรทำนองนั้นนะฮะนั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นเรื่องของมาร์ตินจะยาวกว่าของทุกคนหน่อยนะครับเพราะว่ามันมีประเด็นดราม่าในเรื่องที่เขางัดกันระหว่างบอสนะครับทั้งมิชลินแล้วก็ทั้ง Aprilia ด้วยเนาะ สรุปก็คือมาร์ตินก็นะฮะไม่สามารถที่จะมาทดสอบรถได้นะในอีก 2-3 วันข้างหน้านี้ครับ อันนี้ confirm แล้วนะฮะเขาผ่าตัดอยู่ผ่าตัดอยู่จุดเดียวคือเขาเจ็บอยู่2จุดนั่นแหละ เจ็บอยู่ที่ เท้าซ้ายกับมือขวาแต่เท้าเนี่ยไม่ได้ผ่าฮะ มาผ่าที่มือขวา นะครับมาผ่าที่มือขวาแล้วก็คิดว่า ก็ เห็นบอกว่าอันนี้ยังไม่เป็นทางการนะหมายความว่าที่เป็นทางการคือมาทดสอบรถเนี่ยไม่ได้แน่ๆ แต่การแข่งขันในวันที่28เริ่มวันที่28เนี่ย อันนี้ทางแมสซิโม ริโวลายืนยันว่า จะมานั่นแหละ หมายถึงจะลงได้หรือเปล่ามันยังไม่มี official ออกมาไง มันก็เป็นแค่ปากคำของทางบอสนะบอกว่าโอเค เราจะเจอกับมาตินในวันเปิดสนามแรกเลยนะครับดังนั้นก็รอ confirm อีกทีนึง ก็มาดูซิฮะว่าจากนี้ไปก็จะเหลือเวลาอยู่ประมาณเกือบเกือบ3สัปดาห์นะครับ มาตินเนี่ย <coughs> จะเป็นยังไง สิ่งที่น่าห่วงไม่ใช่อาการบาดเจ็บอย่างเดียวนะ คืออาการบาดเจ็บผมยังมองว่าก็3สัปดาห์ใช่ไหมฮะกลับมาอาจจะ100%หรือเปล่านั่นก็อีกส่วนหนึ่งนะ เรื่องของร่างกายเรื่องของอาการ แต่นะฮะมาตินนั้นขับรถใหม่จริงๆเนี่ย แค่ 13 รอบฮะแต่ถ้าเอารวมจริงๆที่ทำความรู้จัก Aprilia มาเนี่ยก็คือ 90 รอบนะบวก ในการทดสอบเมื่อสัก ปลายปีที่แล้วปลายพฤศจิกายนปีที่แล้วไปเนี่ยมารวมกันได้ประมาณ 90 รอบ แต่รถที่มันเป็นรถจริงๆนะครับที่แบบว่าอ้างอิงได้แบบอย่างเป็นทางการก็คือรถที่มา pre-season test ในเซปัง นะแล้วมันก็ไม่ได้ว่าเป็นทางการ 100%เพราะว่ามันยังเหลือการทดสอบอยู่อีกตั้ง2วันนะฮะในสนามช้างเนี่ย แล้วมาตินก็ไม่รู้ว่าจะไปมีส่วนในการที่จะเลือกรถเนี่ยแบบไหน นั่นหมายความว่า รถก็จะต้องมาจากข้อมูลของทางเด็กใหม่ทั้งคู่เลย ก็คือมาโกเบเชกิและก็ไอโอกุระฮะ โอ้แบบนี้ งานงอกเลยฮะงานงอกเลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวจะยังไงก็แล้วแต่อาจจะมีคลิปนะครับที่คุยแต่เฉพาะ Aprilia เนี่ยนะมาเพราะว่าวันนี้อาจจะยืดยาวก็คุยกันหลายคนเนาะ ทีนี้ต่อมานะก็เป็นของ Raul Fernandez ฮะ Raul Fernandez นั้นวิ่งไป 24 รอบก็เป็นคนเดียวฮะที่เป็นนักแข่งเก่าของทาง Aprilia ทางค่ายก็น่าจะหวังหลาย ๆ อย่างจากเขานะครับในเรื่องของข้อมูลเรื่องของข้อแนะนำอะไรต่างๆ ปรากฏว่าเอานะฮะมาเจ็บหนักอีก รายของราอูเนี่ยเจ็บที่มือฮะ เจ็บที่มือ เจ้าตัวก็ไม่สามารถที่จะมาได้นะครับในวันนี้เหมือนกับมาตินนั่นแหละ แต่ก็มีการ เปิดเผยนะครับออกมาจากทางตัวแทนแล้วก็มาตอกย้ำโดยดาวิเดบริวิโอนะครับหัวหน้าทีม แต่เขาว่าราอูนั้นจะมาใน อีก 2 วันข้างหน้าพรุ่งนี้จะมาถึงไทยนะครับ เพื่อที่จะมาเตรียม ลงทำการทดสอบรถ แต่นะฮะก็อาจจะยังไม่ได้ official <coughs> หมายความว่า ถ้าฟังจากลุงเดเล่าเนี่ย ก็คือจะมาถ้า ลงได้แล้วไม่มีปัญหาเนี่ยก็จะลงไปเรื่อยๆอย่างนี้ไง เหมือนมา standby รอไว้นะครับ คือมันก็ยังพอที่จะลงได้นะอะไรเงี้ยแต่ถ้าลงไปแล้วนะฮะไปขับรถแล้วมันมีผลกับบาดแผลกับ ตรงเนี้ยนะครับรอยผ่าตัดเนี่ยมากน้อยเพียงใดนั่นก็เขาอาจจะประเมินหน้างานกันอีกทีหนึ่ง ก็ขอให้มาได้แล้วกันนะฮะอย่างที่บอกไปแล้วว่า Aprilia ตอนนี้แม้จะให้ไปเลือกสเปครถเพื่อใช้แข่งขันทั้งฤดูกาลเนี่ยนะ และ Aprilia ไม่ได้รับความช่วยเหลือเต็มที่เหมือนกับ Honda เหมือนกับ Yamaha นะครับทุกคน จะไปเลือกสเปครถจากเด็กใหม่ทั้งคู่เนี่ยนะฮะมันก็กระไรกระไรอยู่แต่ถ้ามันไม่ได้จริงๆมันก็จำเป็นฮะดังนั้นก็คือให้กำลังใจนะครับนักแข่ง Aprilia ทั้งคู่กันไป ทีนี้นะครับคนที่3นะก็เจ็บหนักไม่แพ้กันเหมือนกันครับก็คือ ดิกเกียนะฮะ Fabio Di Giannantonio เนี่ย อันนี้นะครับไม่ได้มาเหมือนกันวันนี้แล้วก็ ทางพาโบเนียโตนะครับซึ่งเป็นหัวหน้าทีม VR46 Racing เนี่ย ก็ออกมาบอกนะครับว่าเราจะเจอกับดิกเกียเนี่ยวันเปิดฤดูกาลเลย นั่นหมายความว่าดิกเกียก็จะเป็นอีกคนหนึ่งที่ไม่ได้ทดสอบไม่ได้ test อันนี้ก็คือ จะส่งผล ก็อยู่ในระดับหนึ่งนะครับแต่ผมว่าระดับ ไม่ได้ส่งผลหนักเหมือนกับ Aprilia นะ อาจจะเป็นหนักอยู่แต่เป็นหนักอีกระดับหนึ่งที่เบาลงคือ Aprilia เนี่ยมันโอ้โหแบบ มัน กระทบเยอะมากๆฮะแต่ของดิเกียจะกระทบในส่วนของข้อมูลรถมากกว่าครับ ข้อมูลรถที่ดิเกียเขาจะได้ขับรถ GP25 ซึ่งเป็นรถสเปคโรงงานนะสเปคเดียวกับเพโก้กับมาร์คใช่ไหมล่ะ ดังนั้นนะครับก็อยากจะมีข้อมูลในการทดสอบรถให้มันมากขึ้นเนี่ยนะครับก็ต้องหายไปจากตรงนี้ไง ไปชิงเจ็บตั้งแต่วันแรกนะฮะไม่ได้ข้อมูลในการเปรียบเทียบอะไรดูคาติก็คงจะต้องวางแผนการทำงานกันใหม่ไป นะฮะทุกคน สรุปก็คือเราจะเจอดิกเกียกับเจอมาตินเนี่ยนะครับเปิดสนามเลย ไม่ต้อง test ไม่ต้องอะไรมาแล้วนะฮะนอนพักอย่างเดียว ช่วงนี้ก็คือ ร่างกายต่างๆก็อาจจะแบบว่า drop ลงไปหมายถึงว่ามันไม่ได้ฟิตเต็มที่ไงฮะอย่างมาตินก็ยังค้ำไม้เท้า2อันอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยไง มันก็จะเสียเปรียบคนอื่นอย่าง เห็นได้ชัดอย่างทุกประตูเลยนะฮะจากที่เสียเปรียบเรื่องของทีมเรื่องของรถเป็นทุนเดิมแล้วเนี่ยอันนี้หนักหนา กว่าเดิมไปเลยโอ้นะฮะบทชีวิตของมาตินนี่มันน่าเศร้าจริงๆเนาะ แต่ในส่วนของทาง <coughs> ดิกเกียก็จะคล้ายๆกันนะครับแต่อาจจะไม่หนักเท่ามาติน นะครับคงจะดีที่สุดก็คงจะเป็น Raul Fernandez นะครับก็หวังว่าจะสามารถจะพอลงเก็บข้อมูลกันได้บ้างนะครับในอีก2วันข้างหน้ากันเนาะ ทุกคนก็นี่คือนะครับอัปเดตนะของนักแข่งทั้ง3คนครับที่ยังบาดเจ็บอยู่คือเซปังปีนี้มันโหดนะฮะ มันโหดมากๆเลย ปกติเนี่ยเราอาจจะมองว่าสนามนี้ก็มีความโหดเป็นทุนเดิมตอนที่ไปล้มไปเกี่ยวอะไรกันแต่นี่ก็คือล้มเองนะฮะหมายถึงว่า ไม่ใช่ล้มจากการแข่งขันไงล้มจากการวิ่งทดสอบวิ่งอะไรต่างๆเนี่ย แล้วเจ็บก็เจ็บหนักแบบนี้นะครับก็ เลยทำให้ หวังภาวนาแล้วกันนะครับว่า pre-season test รอบสุดท้ายที่บ้านเราสนามช้างเนี่ย จะไม่มีการซ้ำรอยที่ เซปัง นะครับก็คือ3คนนี้เขาไม่อยู่มันก็กล่อยลงไปในระดับหนึ่งนะยิ่งเป็นแชมป์โลกเนี่ยหลายคนปรารถนาอยากจะเห็นฟอร์มของมาตินนะที่ว่าร้อนแรงจริงๆนะครับตอนขับดูคาติเนี่ยแต่พอมาขับ Aprilia เนี่ยมันจะได้แค่ไหนยังไงกันบ้างเราก็ยังไม่ได้เห็น เขาเรียกว่าศักยภาพที่แท้จริงของ มาติน เรายังไม่ได้เห็นศักยภาพที่แท้จริงของรถคันนี้ ในการขับของมาตินเลย นะฮะ คือจะไปวัดเมื่อปลายปีที่แล้วมันยากฮะมันต้องวัดช่วง pre-season test ตรงนี้แหละ ก็เลยเป็นความตื่นเต้นและมองอีกมุมหนึ่งก็คือเหมือนวาดภาพ อาจจะโอเคนะฮะเราอาจจะมองว่ามันไม่ง่ายแหละนะครับแต่มาตินเหมือนเป็นบทพิสูจน์จิตใจเขานะครับในอีกครั้งหนึ่ง เขาก็เคยบาดเจ็บหนักๆนี่ตั้งแต่ปีแรกทุกคนยังจำได้ไหมที่โปรตุเกสเนี่ยโอ้โหแบบหนักกว่านี้นะฮะ หนักจนพักยาวไปหลายสนามเหมือนกันในตอนนั้นนะครับแล้วก็กลับมานะครับก็แข็งแกร่งขึ้นตามลำดับแต่ในรอบนี้นะครับมาตินจะ เป็นเหมือนในอดีตหรือเปล่าก็ต้องมาลุ้นต้องมา รอกันต่อไปนะครับทุกคนนะครับก็ท้ายคลิปนะครับฝากทุกคนไปติดตามผมในทุกแพลตฟอร์มด้วยนะครับใครที่ติดตามใน YouTube ตรงนี้แล้วก็อยากให้ไปติดตามใน Facebook Fanpage ด้วยแล้วก็ใน TikTok ใช้ชื่อเดียวกันฮะ แล้วก็อยากให้ไป อ่านนะครับบทความหรือว่าจะเป็นงานเขียนต่างๆที่ผมมักจะนำมาแชร์ใน หน้าชุมชนนะฮะที่ YouTube ตรงนี้แหละนะครับก็จะมีข้อมูลข่าวสารมีอะไรต่างๆที่เป็นรูปแบบของงานเขียนก็จะเอาแปะเอาปักไว้ตรงนั้นครับส่วนงานโพสต์คลิปแบบนี้เนี่ยก็จะมาเจอส่วนมากนะส่วนมากเลยก็จะมาเจอกับทุกคนเนี่ยในช่วงค่ำๆบางวันก็ดึกบ้างนะครับ5 ทุ่ม4 ทุ่ม 5 ทุ่มก็มีบางวันก็เร็วนะครับก็นั่นแหละฮะก็ติดตามตรงนี้กันได้นะฮะทุกคนเพราะว่าอย่างที่บอกไปนะแข่งก็จะรีแลกซ์ได้ไม่เยอะแล้วนะฮะในพรุ่งนี้คงจะเตรียมตัวไปที่บุรีรัมย์กันเนี่ยอาจจะมีกิจกรรมมีงานอีเวนต์มีอะไรต่างๆมากมายเนี่ยดังนั้นก็ ติดตามข้อมูลข่าวสารผมใน Facebook นะครับจะได้รับชมบรรยากาศบ้างนะครับที่นักแข่งก็มีกิจกรรมมีอะไรกันไปวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในพรุ่งนี้ราตรีสวัสดิ์ฝันดีนะครับ